สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยหวยไทย456ค่ะ รอบนี้มานำเสนอแนวทางของม้าสีหมอกค่ะ หน้าปกม้าสีหมอกหรือซูมให้ใกล้ๆ ตรงนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก่อนแม่ตะเคียนให้เด่นที่5นะคะ มี51 52 54 57ค่ะ ล่างให้เด่นที่9นะคะ มี92 93 9 5 9 6 9 8ค่ะ ฝั่งนี้อาจารย์หนูค่ะ อาจารย์หนูเล็กๆตรงนี้มงคลให้2บนค่ะ ให้2กับ8คู่ชุดเล็กๆล่างก็ให้3กับ5ตรงนี้เล็กๆตรงนี้ มี20 21 23 27 80 81 83 87เลยจ้า มงคลล่างให้เด่นที่3นะคะ มี30 31 34 35 50 51 54 55ค่ะ คืองวดที่แล้วของเขากันหน้าปกเขาปังมากเลย แม่ตะเคียนทองตรงนี้ให้เข้าที่36ตรงๆค่ะ4ชุด ล่างหลุดนะคะล่างก็ให้เด่นที่3เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ตรงกันกับของอาจารย์หนูเลยให้เด่นที่3เข้า36เหมือนกันค่ะโอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะงวดที่แล้วนะคะงวดนี้ระวังนะคะ ถ้าเข้าแล้วก็ระวังหน่อยแต่ว่า5มาเด่นตรงกับหลายปกอยู่นะ ตรงกับหลายเล่มนะงวดเนี่ย ในปกเลยค่ะ258ค่ะงวดนี้ เดี๋ยวแอดเปิดข้อมูลแอดก่อนแป๊บหนึ่ง ม้าสีหมอก เดี๋ยวก็ดูก่อนว่าเขาเป็นยังไง แอดจะจดเอาตัวในเล่มของเขาเลย โอเคค่ะงวดที่แล้วเขาให้340เข้าที่3นะคะ เข้าทั้ง3หลักร้อยหลักสิบนะคะถือว่าเข้ามานะ งวดที่แล้วงวดนี้ ติดที่บนตลอดนะคะ3ตัวเนี่ย258 5ก็มา2ก็มาอ้าว รอลุ้นว่าจะมาตัวไหนนะคะ งวดที่แล้ว340เข้าที่3บน ฝั่งนี้ค่ะงวดนี้2กับ8นะคะวิ่งบน2ค่ะจะมี2 4 2 6 8 4 8 6ค่ะวิ่งล่าง3กับ6เด่นให้เด่น3นะคะมี3 2 3 5 6 2 6 5ค่ะ งวดที่แล้ว3กับ6ค่ะ ให้เด่นเข้าทั้ง3ทั้ง6เลย2ตัวจับไม่เข้าหน้า1ก็มาล่างด้วยนะแต่ไม่มี2 1มี1 3 1 8ประมาณนี้ค่ะ ม้าสีหมอก8เป้าค่ะชุดสรุปให้เต็งโต๊ด3 8 2 6 8 5ค่ะหน้านี้ หน้าที่4ค่ะ งวดที่แล้วไม่เข้าจ้า ฝั่งนี้ค่ะ ตัวเลขค่อนข้างใหญ่ เด่นสุด5นะคะ ตรงนี้บนล่างเลยค่ะ42 43 45 48 52 53 55 58ค่ะตรงนี้1 4 2 6 4 8 2 5 3 9 5 8ค่ะ ไม่เข้านะคะ ของเก่าไม่เข้า หน้านี้ค่ะหน้าที่6หน้าที่6ในนี้มี2 8 5 9จ้า2เหนือค่ะมี1 2 4 2 6 2 8 2ค่ะ ใต้ให้5นะคะมี50 53 55 58ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ แคปได้แคปจ้า ให้เด่นที่3จ้าเข้าตัวเด่นตัวเดียวจ้า เข้าแค่ตัวเด่นจับ2ตัวประกบไม่เข้านะคะ หน้านี้ฤาษีเมธค่ะ ตรงนี้8 7 2 7 2 7 5ค่ะ นี้2 5 6 4 5 9 5 1 5 6 5 9ค่ะ ใน แคปได้แคปจ้า ตัวเลขเยอะงวดที่แล้วค่ะไม่เข้าค่ะหน้านี้ ต่อไปเลย หน้าที่8แล้วค่ะ ศิษย์อาจารย์หนู ศิษย์อาจารย์หนูวิ่งบน5ค่ะ ตรงนี้มี1 0 1 3 1 5 1 8 5 0 5 3 5 5 5 8ค่ะวิ่งล่าง9 6 2 6 3 6 8 8 0 9 2 9 3 9 8 8 0ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ไม่เข้านะคะ110หน่วยก็ไม่เข้าเข้าแค่หลัก หน่วย ประมาณนี้ค่ะ อาจารย์เก๋าค่ะหน้านี้ อาจารย์เก๋าหน้าที่9ค่ะ แนะนำ5นะคะ เด่นชี้เด่น2กับ7ค่ะมี50 54 57 74 70 74 650 670 374ค่ะ ไม่เข้านะคะ หน้านี้ก็ไม่เข้าด้วย ต่อไป หน้าที่10แล้วค่ะ หน้าที่10ของม้าสีหมอกค่ะ เลข ปักหลัก10บน035ค่ะงวดนี้ ปักหลักหน่วยบน2359ค่ะ อย่าง4ตัวอย่างน้อยมา1ตัว2359อันนี้10ล่างมี237หน่วยล่างมี0147ค่ะ มา1ตัว2กับ37ค่ะ ประมาณนี้ งวดที่แล้วหลุดนะคะ ไม่เข้านะคะ ล่างก็ไม่เข้าบนก็ไม่เข้า หน้าสุดท้ายแล้วค่ะ หน้าสุดท้ายอาจารย์ต้องกำชัยตรงนี้825ตัวเดียวค่ะงวดนี้มี21 2 5 2 7 8 1 8 5 8 7ค่ะ54 52 54 57 58ค่ะ ลิขิตโชค28ค่ะบนงวดนี้ ล่าง52 58ค่ะ งวดที่แล้ว เข้าบนถูก ล่างให้91ล่างไม่เข้า ประมาณนี้เลยค่ะ งวดนี้2มาแรง21 24 27มี2กับ8ด้วย ท้ายปกม้าสีหมอกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ